ปีไหนปีนี้เอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยพุ่งเลยพุ่งจือพุ่งจับค้างไปแล้วอ่ะไอ้ค้างไปแล้วอ่ะกูลุยเลยละกันเนี่ยนี่เจอความแข็งอะไร แล้วเดี๋ยวบอยสังหารมุมเดิม น่ะเห็นไหมปัญหามันอยู่ที่กิริตนั่นแหละเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก PC ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ อ๋อเป็นตัวยืมเพราะว่าทำไมมันมาตึงใส่กูจังวะ เอาเจออาร์เซนอลเหรองานง่ายดิ โอ้ย นูนเยสว่ะ main attack เลยฮาแรด ชิบหายเรา มึงไวยังวะ ไอ้เหี้ย แล้วไวยังอะ And the game restart is go one deal เวอร์เวอร์ เออ เฮ้ยเดบี้แล้วมึงลั่นทำไมอะ เนี่ยผมเกลียดมากเลยไม่ได้โลกอะไรนะเว้ยแต่ว่าอยู่ๆแม่งก็ลั่นไปเองก็มือพี่ลั่นไปเองเดอะบอยกูจัดให้1 เมตร โอ้ยส่งบนเนอกูส่งบนเนอ ไปก่อนเลยกิริต ความเร็วก็ไม่มีเฮียหนาก็ไม่หนาทำหาเลยไม่ได้เลยอะ ปะเตรียมตัวออกไอ้กิริตกลางเข้าไม่ได้ครับกลางเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเกมลุก ใหม่ ปะ ให้ซอนมาฉีกปีกให้ครับ ซอนฮึงมิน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วตอกซอนมาแล้วโอ้โหเอ้ยเกือบเมื่อกี้มึงเกือบโดนลูกโค้งเพสไตล์ของซอนฮึงมินซัดแล้วอะ โค้ชแก้เกมมา แล้วติดปีกไวๆแบบนี้ซอนบอกขออนุญาต ปั่นแล้วทำเกมเข้ามาทันทีเลยครับผม ส่งปีกไวๆเข้ามากลางที่หนาแน่นของมึงก็ไม่มีประโยชน์เด็ก
The two of them.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กองหลังที่ดีเขาต้องดูบอลแล้วก็จิ้มแบบนี้
Long way with this. He read that well, stopping any danger.
ข้าม อ้าวเบรโดหลบหนึ่ง ลูเชีย
Volodymyr Smolarek.
เอาเข้าล่างโอ้โหผมกดได้นายโกมารอแล้วล่ะ เฮียบักนูเยส
And away we go again.
เฮ้ยมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะพวกมึงเพทั้งเกมเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยเกมกากแล้วไม่มีหลอดเหนื่อย
A good advantage played.
แล้วซอนกูมาแบบสดใหม่โอ้ยมันเล็งซอนกูอยู่แล้วอะดิ โอ้มันเกือบโดนอีกแล้วเมื่อกี้ แดงหายเหี้ยไป ไม่ต้องเปลี่ยนมึงไม่ต้องเปลี่ยนกูเอาเม็ดนี้แหละ มึงไม่ได้เปลี่ยนแน่แม่จ๋าอุ้ยฮาเลนแม่งเอ้ยเกือบ มันเคลียร์บอลไหมเนี่ย
To snuff out any threat.
ล่ามันดิซูเปอร์เพชร อะไร อะไร มันแข่งยังว่าเบียดไม่เข้าเลยสวยโอ้ยฮาแลนด์เอ้ย ทำไมลูกไม่เอาบอลเลย เอา นี่ไงซอน สังหารโอ้ ย บัดซบเร็วๆเว้ย ร้อนละ
That is, but they're going to need one final push to get something from this because time is running out.
ไป ไปไปไปมึงอย่าหยอกโอ้โหว่าแล้วมึงหยอกกันทำไมวะ
Really nicely played. What can they do with this now?
เฮีย พระเจ้าช่วยเข้าไปหนึ่งคน รอมัน เออ
And there's the final blast.
พี่เกม
These teams were hoping for. Sue, what did you make of it all?
โอ้แล้วทำไมเมื่อ กี้ไม่เข้าวะ
Just not the levels that we're used to from them. They look
พระเจ้าช่วย เสียดายวะ นายโกมันอุตส่าห์ยืนเป็นเด็กส่งน้ำส้มนะเมื่อกี้ แย่ว่ะแย่ว่ะแย่ว่ะ ปิด ปีนะ ปีไหนปีนี้เอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยพุ่งเลยพุ่งจือพุ่งจับ กิริชโอ้ดู speed กิริชกูดิ แย่ว่ะเครียดว่ะเฮ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่ไหวว่ะมันต้องหาตัวอื่นอะ
Between the posts.
ไม่งั้นก็ปีอื่นอะ กิริชมันแบบอุ้ยเบนเดโดปีอื่นมีปะ
Starts with
เอามาทำเกมหน่อยดิ
and the main man in
เฮ้ยแล้วลูกเข้าทางมันนี่ไงกูออกมาเลยกูสามเหลี่ยมออกไปอีก อะไรวะ มีเพลงด้วยเฮียตอนยิงเข้าเอ้ยเราเอาเพลงก็ได้ไหมบอลตอนยิงเข้าพี่อยากให้มีเพลงแบบ หินเหล็กไฟอะไรอย่างงี้ได้ปะ เฮ้ยไปแล้ว แล้วเตอร์บอยโอ้ยอะไรอะ ทำไมมันหวดอย่างนั้นอะ ทำไมมันหวดอย่างนั้นอะ ลากมาให้ช็อตนี้ แล้วเตี่ยบี้วิ่งขึ้นมาอีกแล้วอะใช้ speed ต้นอะ ลากมาแล้วเดอะบอย แก้แผนเลยแก้แผนเลยไล่ปีกกูไม่ทันแก้เลยแก้เลยโดนปีกกูขย้ำไป 2-3 รอบ แต่แค่มันไม่คมแค่ตัวกูยิงกูมันไม่คม แล้วเบนเนโดขอเองอะช็อตเนี้ย ขอเองอะ ขอเองอะ เจ็ดเป็ดเอ้ยเตะดิไม่เตะวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นไงเบนเนโดตัวจริงเว้ยมันเลี้ยงเซียนที่สุดในแมนไซแล้วกูจะบอกให้ เฮ้ยเป้มึงเลี้ยงริมเส้นเหมือนกันเลย เอายังวะโอ้ยเลี้ยงออกไปเลยอะไอ้เป้ตึงยังอะ เอ้ยมันค้างไปแล้วอ่ะไอ้ค้างไปแล้วอ่ะกูลุยเลยละกันเนี่ยนี่เจอความแข็ง เอามันกลับมาแล้วไอ้สัส เอ้ยมันได้ทุกเม็ด อะไรอะไรอะไรจิ้มมั่ว เจ้ย ทิม แล้วส่งโอ้คุกคิกมากเลยตรงกลางแม่งโคตรคุกคิกเลย อ่ะกิริตมึงอีกแล้ว เฮียเอ้ยตัวเฮียนี่แม่งเริ่มรอดแล้วว่ะ แล้วกระชากกองหลังไม่ออกกระชากพยายามกระชาก หลุดมาได้ เล่นเล้าหนึ่งจังหวะ ชากสองจังหวะเดาะบอลปั๊บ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  สามปึ๊บปล่อยกลางเมนโดจากการเองฟึบแล้วลากมาช็อตนี้เต็มข้อ อะไรวะ เฮียเอ้ยมือหน้าได้นะ โอกาสยิงโคตรเยอะ ฉีกคานเซโลเข้ามาส่งกิริตแล้วเอาดิ
Once again, what a game this is turning out to be.
เนี่ยถ้าปีกมันไวมันลากไปตรงนั้นแล้วมันส่งกลับมาแบบเสาหนึ่งเสาสองมันได้ยิงบ่อยมากเลยเว้ย จิ้มดีมองอยู่แล้วคานเซโลบอกกูลากเองไอ้เหี้ยกิริตแม่งลากไม่ออกกูเอง กูไหลสไลด์เลยคือถ้าแบบมีปีกไวๆแบบ ส่งมาให้ฮาเล่นได้หวดนี่ผมว่าได้ลุ้นนะ ติด nice ลากเอง ปึ๊บลากเองลากเองไม่รอปีก หลังลากเอง หลังลากเองแล้วนิ่ง ว่าปัญหามันอยู่ที่ไอ้กีริสนี่แหละ ฮอปบังบอลบังบอลฮอป ปึ๊บ บังบอล ปึ๊บบังบอล ฮาแลนด์ แล้วเดอะบอยสังหารมุมเดิม น่ะเห็นไหมปัญหามันอยู่ที่ไอ้กิริตนั่นแหละพอไปแก้วิธีการเล่นดึงจังหวะนิดนึงให้กิริตมันแบบได้แบบลดความเร็วลงมาทุกอย่างเปลี่ยนเลยเว้ย เดี๋ยวพี่ไป มันเปลี่ยนแผนอีกแล้วเปลี่ยนแผนแล้ว ชากลาง เบเนโด โอ้โห นี่ไงรออยู่แล้วโอ้โห เฮ้ยล่าง โอ้บน บัตซบ แล้วพี่ลากเอง แจ็คขึ้นเลยแล้วพี่ลากเองส่งให้แจ็คมาอย่างนี้ แล้ว โอ้โหหาเล่นเนี่ยมึงหวดขึ้นมาเจ้าเขาไปเลย วอลเกอร์ไปลูก แล้ว speed วอลเกอร์แบบนี้แล้วยกมือมากิริต ผลักออกมาหนึ่งทีแล้วกิริตหวด เอาครับ
Yeah, I can understand the frustration.
เต็มข้อไปดิ ติดฮ่า กิริตบังวิ่งเฮ้ยกิริต อีกแล้วนะเพื่อนอุ้ยหลุด ชิบหาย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  speed ยังมี speed ยังมี เฮ้ยเข้าเลยเหรอ กูถามจริง ยี่ พีน่าสวย รู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่มันชอบเล่นพีน่าเดอะบอย ฝากกิริตกิริตบังหนึ่งหลุดรีบ speed speed อยู่ไหนกิริต เฮีย
Winning this.
ไป ส่งกิริตมาแล้วเห็นเดอะบอยช็อตนี้วางมาเดอะบอยไม่เล่นนะส่งดี
<laughs>
เอาไว้กิ้งเอาไว้กิ้งบอยกิ้ง ไหนๆก็เลยนี่อยู่แล้วหมดเวลาอยู่แล้ว แทงแม่งเลย
Yeah,
<laughs>
to be obviously
เจ้าเอ้ยแม่ง ไม่ไหวได้ไงวะ